สวัสดีครับผมเจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเรื่อยๆครับแล้วก็มารู้ตัวเมื่อวานก่อนครับมา
รู้ตัวเมื่อวานรู้ตัวได้2 วันได้
ใช่ครับ
เรามีรายการอยู่ไหม
มีครับวันที่26ครับ
มีต่อยวันที่26พอดีเขาโทรไป
ครับ
ก็เลยโอเคก็มาเลยก็ยังไม่ทันได้เร่งได้อะไรเลยดิ
ครับผม ก็ครับ
ก็คือเหมือนซ้อมปกติอยู่เนาะเขาโทรไปก็เลยมาเลย
ครับซ้อมปกติ ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายผู้กองรันครับ
ดาบรันที่สารคามที่เดิม
ใช่ครับ
และตอนนี้เราอายุ
22 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
169ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
64ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยต่อยหมัดเตะขา
วันนี้เลยต้องมาเจอชามะนาวเคยต่อยกันยัง
ยังครับ
อ๋อนี่ครั้งแรกเลยและได้ทันดูไหมเขามวยแบบไหนสไตล์
ใช่ครับ ยัง ยังเลยครับ
ยังไม่ได้ดูด้วย
ครับผม
แล้ววันนี้จะเจอกันเนี่ยเราจะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็สไตล์เดิมครับ
ก็เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปก่อนมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธกันบนเวทีแล้วก็เดี๋ยวค่อยชั่งเสร็จค่อยกลับไปดูหน่อยว่าเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
แต่ไปที่นี่
รังสิตนี่นะ
ครับครับ
วันนั้นต่อยกับ จำได้ไหมเป็นไงชนะหรือแพ้
ชนะน็อกครับ
อ๋อชนะน็อกไปวันนั้นต่อยอยู่เวท100
130เลยครับ
วันนี้ต่อย100เลย
วันนี้132ครับ
ก็เลยต้องปล่อยขึ้นไปเพราะเรามาแทนเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินครับ
เกินประมาณเท่าไหร่ได้ถ้าเกิน
ได้เกือบปอนด์ครับ
เกือบปอนด์ก็คือมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสาย
ใช่
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์อย่างแรงนะ
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
พร้อมครับ
ไฟนี้คุมมากี่ได้คุมมาหรือปล่อยเลย
คุมครับคุม
คุมอยู่กี่กิโลได้
2-3 โลครับ
2-3 โลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
60-70ไฟต์ครับ
เราคนจังหวัด
โคราชครับ
เด็กโคราชเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
ฝากพี่น้องชาวโคราชเป็นกำลังใจให้เจมส์ศักดิ์ดาบรันสารคามด้วยนะครับวันนี้เต็มที่ครับ
วันนี้ ถึงจะมาแทนรู้ตัว 2 วันแต่มีรายการอยู่วันที่26 แต่เต็มที่แน่นอน
ใช่ ครับ ครับผม ใช่
ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค